สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองยาป้องครับ อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้าแล้วเฮาก็หัวแต่หูเมียกันครับ <laughs> หลังจากเมื่อคืนนี่เหน็ดเหนื่อยกับการนั่งกินหมูกระทะครับ <laughs> แล้วก็ตื่นมาครับ เดินทางไปที่วัดกันแล้วอ่าโกวินเป็นพลขับนะครับในวันนี้
อ่า ครับผมสวัสดีครับ
อ่า
เฮ็ดบุญน้ำกันพี่น้อง
ครับผมอ่าแล้วก็เกมไหวไหม
ชิว
ชิวบินไหมแม่โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานวัดกันนะครับ ว่าเป็นจังไดครับ เป็นวัดน้อยๆดอกนะฮะพอดีว่าเลือกวัดนี้มากกับย้อนว่าวัดเพิ่นขาดอย่างหลายอย่างครับแถวนี้ก็เลยว่าเอ้าวัดนี้แหละครับ
อ๋อที่เรียกมานะ
เออเอาละ
อ่า
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ครับผม
โอลาบ้านแท่นก็เห็นภูเขาครับพี่น้องบรรยากาศยามเช้า
โอ้สุดยอดเลย
ส่วนมากคนแถวนี้ก็
เจ๋งนะ
ปลูกนาครับ แต่ว่าปลูกอ้อยหลายกว่าเพราะว่าโรงงานอ้อยนี่อยู่แถวนี้เด้
อ๋อ
เออเพิ่นก็ปลูกอ้อยไปขาย
ง่ายต่อการขนส่ง
เออเออเข้าไปเลย
เอาไปเลยนะ
เออไงเห็นปะเออเอาละ
นี่ออกช่องพี่โกวินด้วยนะครับในวันนี้นะครับนี่ร้อยเก้าเก้าครับถ่ายภาพเสร็จแล้วก็อุดหนุนเสื้อผ้านะครับคุณแม่ครับนะครับอ่าโกวินนะครับนี่
ครับต่อมานะครับมีโรงทานข้าวสารนะครับข้าวสารถุงละหนึ่งกิโลนะครับ
เอ
ของคุณแม่ทอง
ต้องขอขอบคุณนะครับช่องของพี่โกวินด้วยนะครับทำกับข้าวเมื่อคืนนี้อร่อยมากนะครับ
หอยนะหอย
หอยหอย
หอยหอย
หอยหอยหอยแม่ต้อยอร่อยมากนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับอบอุ่นมากนะครับเวลาเดินทางมาถึงบ้านแท่นนะครับ
ครับต่อมานะครับจากนี้
นี่
น้องแอนนี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับครับต่อมา
คือบ้านแท่นนะครับต้องขอขอบคุณชาวพี่น้องชาวบ้านแท่นนะครับบรรยากาศอบอุ่นที่สุดนะครับหนองยาป้องของพวกเรานะครับวันนี้นะครับเสื้อตัวละร้อยเก้าเก้าเงินทุกบาททุกสตางค์เอาเข้าวัดทั้งหมดนะครับเพราะว่าทีมงานเรา
แล้วจัดอาหารไว้แล้วนะครับให้กับทีมงานของนักแสดงนะครับ
ต่อมานะครับ
เรียนเชิญนะทานทานข้าวก่อนครับนะ เอ่อดูได้นะครับนะ
จากมือถือนะครับ แม่ละวันการแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านครับโต๊ะโต๊ะนู้นครับท่านครับ รับ
พอทวีชัย
นั่งตรงนั้นเลยครับเชิญเลยครับ
พอเนกเจริญธรรมนะครับธนาคารชัยภูมิ
ครับครับ
ผมเพิ่งเตรียมกับข้าวไว้ให้แล้ว
นะครับ บำรุงโลกนะครับเพิ่มอีกสี่ร้อยบาทนะครับ
อ๋อ
กระเพรางานบุญครับ
ที่อยู่ด้านหน้าข้างนอกศาลาเอามาร่วมตรงนี้ด้วยก็ได้เพราะแต่งแล้วสวยจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก หลังจากพุ่มเงินแล้วก็จะเป็นไตรร่วม
มีหอดอัน
ไตรร่วมที่มีมาเยอะแยะเลยนะครับไตรร่วมเสร็จไตรร่วมตอนนี้ในมือมีทั้งหมด
งง เบิ่งนะ
สิบอ่า สิบไตรเอ๊ะ แปดเก้าเอาสิบไตรนะครับ
เดี๋ยว
จากไตรร่วมแล้วก็จะเป็นไตร อุปคู่สวดสองไตร ไตรพระเอกคือไตรครองแต่ตอนนี้ยังอยู่บนพานสูงพานยอดฟ้า
อร่อยมากพ่อ
ในนั้นจะมีผ้าห่มพระ พุทธรูปหนึ่งผืน ประธานที่เป็นผู้ชาย ก็จะต้อง
ขนมเส้นเอาบ่ไม่ไม่ยังครับยังเอา
สะพายบา และถือตาลปัตร ประธานที่เป็นผู้หญิงก็จะอุ้มผ้าไตร ไตรครองคือไตรองค์กฐิน แล้วก็จะมีคนที่แข็งแรงถือสักกทนหรือชาวบ้านเรียกว่ากรดก้มตาม พระเอกอยู่ที่ไตรครองจะอยู่หลังสุด หลังจากไตรครองแล้วก็จะเป็นพวกอัฐบริหารวันนี้เมื่อกี้คุยกับว่าทายกแล้วเอาไว้ในศาลานี่แหละมันมีไม้กวาดมีที่โกยขยะมีช้อนมีกระเบื้องมีถ้วย อันนี้เราไม่เอาไปหรอกมันหนักนะครับ ตอนนี้หลายท่านกำลังถ่ายรูปครับมันเป็นภาพที่สวยงามนะครับเรียนเชิญนะครับปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว เชิญพี่น้องชาวพื้นที่และทุกท่านที่มาร่วมอนุโมทนากฐินในวันนี้ มาเก็บภาพสวยๆเนี่ยเขาจัดเก้าอี้ตั้งมีผ้าไตรมีพุ่มเงินอยู่ข้างหลังก็เป็นความสวยงามในความปิติ บาทหนึ่งเฟืองหนึ่งสลึงหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทของท่านที่ได้มาจากยาเกียวันนี้จะได้ล่มเข้าล่มผ้าตาเสาพัดถวายนะครับ เราสร้างเด็กติดทีมชาติมาแล้วสองคนนะครับทีมงานของสามสวนนะครับจะไปแข่ง ระดับประเทศต่อนะครับนี่ นำทีมโดยคุณครูตั้งนะครับอยู่กับเด็กตลอดนะครับทีมงานสามสวนนี่ผมเข้าติดตามเฟซบุ๊ก
อ้าวเจ้าของพุ่มจ๋า พุ่มใครพุ่มมาพุ่มน้อยมาช่วยกันเร็วมันตกมันหล่นแล้ว โอ้ช่วยหน่อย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 โปรยทานอันดับไว้ก่อนพี่เอาไว้ข้างหลัง
นะครับทีมงานของนะครับ ทีมงานของนักปฏิรูปของเรานะครับทีมงานของ
อ่าโปรยทานมานี่เลยมีอยู่สี่ อย่าเพิ่งออกมาอ๋อ
พี่ Kohwinok นะครับทำกับข้าวให้เรากินเมื่อคืนนี้อร่อยมากนะครับนี่
แหมยังอยากให้ตั้งกลางแดด เอาใส่รองเท้าแล้วนะอ่าพุ่มเหลืองๆนี่จะอยู่หลังโปรยทานเนาะ
อ่า ร้อยเตยร้อยเตย
เราจะไปเป็นแถวแล้ว ครบครบอย่างจ๊ะ ผมไม่ได้นับรอบ เอาหัวขบวนครบสามรอบยัง เอาสามรอบแล้ว